สามเมตรก่อนครับถนนกว้างหกเมตรครับ นะครับ มิกมาประมาณสิบสี่ตันครับรวมรถครับ ไม่ค่อยมากเท่าไรครับ ทำตามกฎหมายมั่งครับจราจรครับ <laughs> ไม่เบรกครับไม่เบรกงานนี้ไม่เบรกครับ ครับ กำลังลั่นๆกันเลยครับทีมงานครับ นี่เป็นดัมที่ที่สามครับลั่นครับพี่น้องไม่ค่อยได้ทายครับ มัวแต่ทำงานครับช่วงนี้ นี่ครับมาชมแนวฝั่งนี้ครับ เด็กสร้างทางครับคุมเตาอยู่ครับ เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเหมือนกันครับเมื่อกี้แนวแนวครับ ก็ยึด ให้สูงกว่าขอบเอ่อฝา คูน้ำครับ บดอัดไฟก็พอดีครับ ไม่เห็นเสาไฟบ่ข้างบนน่ะ เออ ครับชนหลอดไฟแล้วครับขับไม่ดูตามมาตาเรือครับ โค้งตัวเอสด้วยครับตรงนี้ครับนะครับ มาแล้วครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ป๋าเหลิมสร้างทางครับวันนี้เราอยู่ที่ควนลังครับ ซอยประชาชอบครับ นะครับ คูน้ำทั้งสองฝั่งครับ ปูความหนาห้าเซนครับยาวประมาณสี่ร้อยห้าเมตรครับ ปู สามเมตรก่อนครับถนนกว้างหกเมตรครับ นะครับ มิกมาประมาณสิบสี่ตันครับรวมรถครับ ไม่ค่อยมากเท่าไรครับ ทำตามกฎหมายมั่งครับจราจรครับ <laughs> ไม่เบรกครับไม่เบรกงานนี้ไม่เบรกครับ ครับ กำลังลั่นๆกันเลยครับทีมงานครับ นี่เป็นดัมที่ที่สามครับ มาตั้งแต่เช้าก็วันนี้นี่เกือบเที่ยงแล้วครับแคนเสียครับเพิ่งซ่อมเสร็จครับเพิ่งมิกมาได้สามคันครับ ตอนนี้น่าจะปูได้ประมาณ ห้าสิบ หกสิบเมตรได้มั้ง นี่ครับ งานนี้เราใช้แพ็กดาวล้อเรียบหนึ่งคันครับแล้วก็รถบดล้อยางสองคันครับ เพิ่งเสร็จมาจากสายปูคงในเมืองครับแถววัดคลองเปลครับ ย้ายเข้าสายควนลังเลยครับวันก่อนครับ วันนี้ก็เริ่มปูเริ่มลั่นกันครับ นี่ครับ จิ้มจมแป้นจมแป้นครับ นี่ครับโค้งพอดีครับช่วงนี้นะครับเป็นโค้งครับ สิ้นสุดเราก็อยู่นู่นฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ลั่นลั่นครับพี่น้องไม่ค่อยได้ทายครับ มัวแต่ทำงานครับช่วงนี้ อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ครับลมพัดเย็นดีครับแดดอ่อนๆครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับหรือว่าปูพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับต้องมาลุ้นกันครับ ว่าจะไม่ได้แค่ไหนครับวันนี้ นี่ครับ มีคูน้ำสองฝั่งครับเพิ่งทำเสร็จครับคูน้ำแล้วก็มาปูยางครับเลยครับ นี่ครับ ช่วงโค้งแบบนี้ก็ลงดำก่อนครับเคลื่อนรถไปก่อนครับ ที่วงย่างครับถ้าไม่ลงดำเคลื่อนรถนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นครับ เตรียมงานตักกลบหลุมเสาไฟฟ้าครับเขาเพิ่งมารื้อย้ายเสาไฟฟ้าเมื่อวานครับ เลยไม่ได้ปูครับที่จริงจะปูเมื่อวานครับเปลี่ยนแผนครับ กรมไฟฟ้ามาขอเวลาหนึ่งวันครับ ย้ายเสาไฟฟ้าครับ แนวมาชมแนวฝั่งนี้ครับ เด็กสร้างทางครับคุมเตาอยู่ครับ เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเหมือนกันครับเมื่อกี้แนวแนวครับ ก็ยึด ให้สูงกว่าขอบเอ่อฝา คูน้ำครับ บดอัดไปก็พอดีครับ เรียมเลี่ยมเลยครับ มาชมช่วงสวิงโค้งครับเข้าโค้งครับ สไลด์เตาครับ นี่ครับ ขาดเหลือก็ต้องตัดแต่งกันเอาครับ นี่ครับเปิดทางเข้าบ้านครับตรงนี้ ลงช่วงถอยเข้าครับ ดำหนึ่งก็ได้เกือบหนึ่งสเตย์ประมาณเกือบยี่สิบห้าเมตรครับ ประมาณยี่สิบเมตรได้นะ นี่ครับหมดแล้วครับ น่าจะยี่สิบเมตรได้ครับดำหนึ่งครับหรือว่ายังไงครับ <laughs> น้อยเสียเหลือเกินครับ ไม่มาไม่เยอะครับสิบสี่ตันครับ รวมรถครับ <laughs> คนส่งตั้งด่านครับสวยครับต้องไม่ใส่เยอะครับ ไม่เห็นเสาไฟบ่ข้างบนเนี่ย เออ ครับชนหลอดไฟแล้วครับขับไม่ดูตามมาตาเรือครับ ยกดำอย่างเดียวครับดีครับไม่โดนครับ โดนครับแต่ไม่แตกครับแตกก็สวยครับจ่ายเองครับ ต้องมีไหวพริบด้วยครับไม่ใช่ยกเพนยกบ้านครับ เกือบไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับภาพรวมครับ มาเนี่ยแบกดาวกับบดอัดตามหลังเลยครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆครับพี่น้อง